วันนี้ห่อ ส้มตำแยกเครื่องมานะครับ มาทานที่สวนนะครับ แล้วก็จะมีต้มแซ่บ ต้มแซ่บรวมเนื้อนะครับ แยกเครื่องนะครับ ผมมาทานที่สวนนะครับ แยกผักแยกเครื่องนะครับต้ม ต้มแซ่บรวมเนื้อก็จะมี เครื่องในเนื้อ เนื้อสด เนื้อน่องลายผักขี้ริ้ว แล้วก็เอ็นแก้วนะครับ กินข้าวหมี นะครับเราส้มตำแยกเครื่องมา
บ้านนะที่ร้าน เราใช้เป็นมะเขือช่อแทนนะ อืมไม่ทันใจก็ฉีกใส่ได้เลย
เนี่ยคุณนาย
อืม อืม อันนี้คือปรุงมาแบบไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรแต่ถ้า ถ้าใครอยากกินรสจัดๆเค็มๆก็เติม ปลาร้าเพิ่มเอา
นายกินส้มตำเร็ว ครับ วันนี้ลางานครึ่งวันนะครับ มาตัดหญ้าครับ กินส้มตำก่อน เป็นไง
อร่อย
แซ่บ นี้ต้มแซ่บรวมเนื้อนะครับ รวมเนื้อ เราแยกเครื่องมาครับ
เนื้อบวกเครื่องใน
มีก็จะมีเครื่องใน มีเนื้อสด มีน่องลาย
เนื้อน่องลาย
มีเอ็นแก้ว มีผ้าขี้ริ้วนะครับ
นี่ค่ะ
ครับ ร้อนนะเราใส่ พริกเลยครับ ครับ
พริกข้าวคั่ว
อ่าแล้วก็พริกที่เราแยกมาไอ้ผักนะครับ
นิดนึง
ผัก ผักที่แยก
ผักโรยใส่ทีหลังแป๊บนึง
ผักโรยเลย ผักเราก็แยกมานะครับโรย ครับผมใส่ถ้วยเลยครับผม อ่ะ
ปิดไฟ
จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้นะครับผม ครับ แซ่บรวมเนื้อนะครับ ที่ร้านมี แซ่บในเนื้อแซ่บรวมเนื้อแซ่บเนื้อสดแซ่บน่องลายนะครับ นี่ก็จะเป็นส้มตำแยกเครื่องมานะครับผมมาคลุกที่สวนนะครับผม ที่ร้านก็จะมีข้าวเหนียวสองอย่างนะครับข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวสองสีนะครับ นี่เป็นแซ่บรวมเนื้อนะครับ ที่ห่อแยกเครื่องมานะครับ นี่ก็จะเป็นส้มตำครับ
ส้มตำ
อากาศยามเย็นนะครับ